สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมนายธกรคนชอบเล่า เอาล่ะเมื่อกดไลค์กันแล้วเราก็ไปต่อกันกับจอมอาคมของพี่ผู้ใหญ่บ้านพระลอชลอจำศรีกันต่อครับเดินทางกันต่อครับ พูดจบก็ตวัดมีดหมอในมือเข้าใส่โจมตีขณะเจ้าภูตผีเหล่านั้นตวัดฝ่ามือฟาดและเมื่อเกิดการปะทะ ทั้งสองฝ่ายต่างพากันถอยด้วยแรงปะทะและเมื่อตั้งหลักได้ก็รีบเข้าไฟกันต่อเต็มที่และผลก็เป็นแบบเดิมในทุกครั้งที่ปะทะและก็แน่นอนชยามีย่อมเสียเปรียบเพราะเป็นมนุษย์ก็เกิดอาการบาดเจ็บมีอาการกระอักเลือด
ชยามีลูก
เป็นอีกครั้งที่แม่ร้องลั่นยอมเขาเถอะลูกพ่อก็เช่นกัน
ไม่ค่ะพ่อ ถ้ายอมมันพวกเราก็ตายอยู่ดีมันไม่ปล่อยพวกเราไว้แน่ หนูยอมสู้ตายดีกว่า
และเมื่อไอ้โจเสงได้ฟังก็บอกว่าน่าเสียดายที่แรกว่าจะเก็บเอาไว้ทำเมียสักหน่อยแต่ปากดีอย่างนี้อย่าอยู่เลยอาจารย์มะละกาฆ่าพวกมันให้หมดได้ฟังดังนั้นอาจารย์มะละกาพยักหน้ารับทราบและร้องบอกบัญชาการพวกเจ้าเข้าไปฆ่าพวกมันทุกคนสิ้นเสียงร้องสั่งเหล่าภูตผีก็พากันดาหน้าเข้าหาชยามีที่กำลังล้มลงบาดเจ็บพากันถึงได้ไม่รอช้าพากันยกมือหมายจะฟาดเข้าใส่ชยามีทว่าวินาทีก่อนที่มือเจ้าผีร้ายจะพากันเข้าถึงตัวเธอพลังงานลำแสงสีเหลืองได้พุ่งตรงออกมาจากด้านหลังชยามีเข้าใส่ผีร้ายเหล่านั้น พวกมันพากันร้องดิ้นทุรนทุรายขณะมีเปลวไฟลุกขึ้นเผาไหม้ร่างและเพียงครู่ก็แตกสลายหายไปและก่อนที่จะทันมีใครได้ทำอะไรหยุดทำบาปได้แล้วใช่ผมเองที่ก้าวออกไปยืนอยู่เบื้องหน้าชยามีชยามีมองตามผมด้วยความอึ้งซึ่งก็เหมือนกับทุกคนและก็รวมถึงเจ้าโจเส่งกับอาจารย์มาลากาด้วยเจ้าถอยเข้าไปรวมอยู่กับทุกคนก่อนแล้วก็ยังไม่ต้องถามอะไรชยามีมองจ้องผมด้วยความงงแม้อยากจะถามแต่ก็ไม่มีเวลารีบเข้าไปรวมอยู่กับทุกคนทางฟากฝั่งอาจารย์มาลากาไม่ได้มองเห็นพลังงานลำแสงสีเหลืองก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือมนต์อาคมชั้นสูงแล้วก็รับรู้ได้ว่าออกมาจากมีดหมอจิตวิญญาณที่ผมถือกระชับมั่นไว้ในมือถึงกับอุทานขึ้นมีดหมอจิตวิญญาณเจ้าเป็นใครเหตุใดจึงได้มีมีดหมอจิตวิญญาณและมนต์ที่ใช้ก็คืออาคมมนต์เขมรและคำถามที่ถามมาก็ทำให้ทุกคนอยากรู้เช่นกันผมจึงได้บอกไปว่าใครๆต่างก็เรียกเขาว่าทิดมัน
ทิดมัน
ทิดมันเหรอนี่เป็นบอนอชาวบ้านพากันอุทานถามไปมาอาจารย์มาลากาได้ฟังแววตาเป็นประกายหัวเราะลั่น <laughs> ดีมากข้าอยากจะเจอกับทิดมันมานานแล้วจะได้รู้กันสักทีว่าอาคมมนต์ใครจะแน่กว่ากันผมบอกไปว่าเจ้าจงหยุดทำบาปได้แล้วและลดละเลิกจากการทำชั่วทั้งหลายทั้งปวงวิชาอาคมที่ครูบาอาจารย์ได้ถ่ายทอดสอนให้นั้นก็มีไว้เพื่อให้ช่วยเหลือคนไม่ว่าจะเป็นสายดำหรือสายขาวขอเพียงรู้จักใช้ซึ่งหากผู้ที่มีอาคมได้นำเอามนต์ไปใช้ในทางที่ผิดไม่ว่าจะสายดำหรือสายขาวก็ย่อมต้องได้รับโทษจงหยุดก่อกรรมทำบาปเมื่อตอนยังมีโอกาสเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียใจร้องหาโอกาสในภายหลังและเมื่อได้ฟังที่บอกไปการที่ข้ารำเรียนอาคมมาก็เพื่ออยากเป็นใหญ่เป็นโตมีอำนาจเหนือผู้อื่นไม่เหมือนเจ้าทิดมันน่าเสียดายมีอาคมแก่กล้าแต่ยังทำตัวติดดินแบบนี้มันไม่ใช่แนวพูดมากน่าเบื่อข้ารำคาญมาวัดพลังกันว่าใครจะแน่กว่ากันทิดมันที่ภูตผีต่างเกรงกลัวจะมีอาคมสักแค่ไหน พูดบอกจบคำอาจารย์มะละกาก็ทำการหยิบหนังควายชิ้นเล็กขึ้นมาหนึ่งชิ้นแล้วก็ร่ายบริกรรมคาถาแล้วเพียงครู่เมื่อว่าจบก็เป่าพ่วงใส่หนังควาย
พ่วง
จากนั้นโยนหนังควายขึ้นกลางอากาศพลันทันใดนั้นหนังควายที่เห็นเป็นชิ้นเล็กเมื่อครู่ก็กลายเป็นหนังควายผืนใหญ่ล่องลอยอยู่กลางอากาศและโดยไม่รอช้าพุ่งทะยานเข้าหาผมผมเองที่ตั้งรอรับอยู่แล้วตวัดมีดหมอจิตวิญญาณในมือออกตอบโต้แต่ทว่าเจ้าหนังควายก็กลับล่องลอยหลบเลี่ยงไปมาได้อย่างแคล่วคล่องว่องไวอาจารย์มะละกาจ้องมองดูบอกว่ามีดหมอจิตวิญญาณมีดีแค่นี้เองหรือเช่นนั้นก็เตรียมตัวตายได้เอาล่ะหนังควายดอนขาทิดมันในวงเล็บขอแทรกนิดก็คือหนังควายเผือกนั่นเองแล้วต่อมาเจ้าหนังควายก็หมุนเร็วขึ้นตีวงเป็นวงกลมมองดูคล้ายกงจักรแล้วก็เป็นกงจักรที่ติดไฟเห็นดังนั้นผมดึงผืนผ้าขาวม้าออกมาแล้วโยนขึ้นกลางอากาศพลันนั้นผืนผ้าขาวม้าก็เปลี่ยนกลายขึ้นมาเป็นผ้ายันผืนใหญ่เรืองแสงประกายจากนั้นไม่รอช้ายันผืนผ้าขาวม้าก็พุ่งเข้าชนกับกงจักรไฟหนังควาย
อาคมที่เรามีที่ไม่ได้กับอาคมสองคนนี้เลย
ชยามีเคสขณะผมกับอาจารย์มะละกาก็เร่งร่ายบริกรรมคาถาเพิ่มพลังให้กับสิ่งที่ตนส่งเข้าปะทะ บังเกิดเสียงระเบิดตูมตามเป็นระยะระยะและต่อมาทั้งคู่ก็เข้ารวมตัวกันกลายเป็นลูกไฟดวงใหญ่และเพียงไม่ทันอึดใจลูกไฟใหญ่ก็แตกกระจาย หนังควายผืนใหญ่ได้ถูกเผาจนวอดไหม้กลายเป็นหนังควายผืนเล็กปลิวและล่องไปตกอยู่เบื้องหน้าอาจารย์มะละกาจังหวะเดียวกันนั้นอาจารย์มะละกาทรุดฮวบลงกระอักออกมาเป็นเลือด และผืนผ้าขาวม้าก็ลอยกลับมาผมนำเอาคาดเอวตามเดิมแต่แทนที่อาจารย์มะละกาจะหยุดจะยอมไม่ใช่กลับโกรธอาจารย์มะละกาหยิบน้ำอรูปปั้นวัวธนูออกมาจากย่ามวางลงสู่เบื้องหน้าไอ้ดำลูกพ่อช่วยจัดการไอ้พวกนี้ให้พ่อหน่อยสิ้นคำพลันรูปปั้นวัวธนูตัวน้อยเบื้องหน้าก็หายไปจากนั้นปรากฏร่างวัวตัวดำตาแดงตัวใหญ่อยู่เบื้องหน้าผมและทุกคน
วัวธนู
วัวธนูขณะชาวบ้านพากันอุทานเจ้าวัวธนูเบื้องหน้าตัวดำตาแดงราวกับไฟหายใจฟืดฟาดตะกุยเท้าหน้าพร้อมจะโจมตีผมรีบหยิบน้ำเอาเสือทองแดงออกมาและโยนออกไปฉับพลันปรากฏร่างเสือทองแดงยืนอยู่เบื้องหน้าทุกคนเสือทองแดงก็เป็นอีกครั้งที่เหล่าชาวบ้านพากันอุทานขณะชยามีเอิ้งเทิงคิดว่า
เสือทองแดง ที่มันผู้นี้เก่งสมคำร่ำลือจริงๆไม่แพ้อาจารย์ผู้นั้นเลย
และโดยไม่ต้องสั่งการต่อสู้ก็เริ่มต้น เสียงการปะทะระเบิดระเบ้อทั้งคู่เข้ามารุมมาตุ้มกันโดยไม่มีใครยอมใครบางจังหวะเจ้าวัวธนูก็ขวิดเข่าเข้าข้างสีข้างเสือทองแดงได้แบบเต็มๆตอนนั้นก็ทำอะไรเสือทองแดงไม่ได้ลุกขึ้นตั้งหลักได้ใหม่ก็ทะยานเข้าต่อสู้อีกรอบและมีจังหวะหนึ่งที่เสือทองแดงใช้เท้าหน้าตะปบเจ้าวัวธนูจนกระเด็นและนั่นก็เปิดโอกาสให้เสือทองแดงกระโดดเข้าใช้เขี้ยวกัดงับเข้าที่ก้านคอเจ้าวัวธนูเจ้าวัวธนูเป็นฝ่ายพ่ายร่างระเบิดแตกกระจายกลายเป็นเศษซากรูปปั้นวัวธนูไปตกอยู่เบื้องหน้าอาจารย์มะละกาอาจารย์มะละกาตกใจเอิ้งเสือทองแดงก็หายวับกลับคืนลงย่ามโถโถไอ้ดำลูกพ่ออาจารย์มะละกามองจ้องหน้าผมด้วยตาแดงก่ำแล้วบอกว่าทิดมันทำลายไอ้ดำของข้าแบบนี้อย่าอยู่ร่วมโลกกันเลยว่าแล้วอาจารย์มะละกาก็ทำการดึงเส้นผมตัวเองออกมาหนึ่งปอยพลางเร่งว่าบริกรรมคาถาทันทีเพียงครู่เมื่อว่าจบก็เป่าพ่วงใส่เส้นผมแบมือออก
พ่วง
ทันใดต่อมาเหล่าเส้นผมก็พากันลอยขึ้นมาแล้วเปลี่ยนขึ้นมากลายเป็นหอกก่อนที่ต่อมาจะกลายเป็นหอกไฟ ชยามีเห็นดังนั้นหวนนึกถึงคำพูดปู่ผู้ที่เสกเส้นผมขึ้นมาเป็นหอกไฟได้ผู้นั้นคือผู้ที่มีมนต์อาคมสายดำชั้นสูงอยากจะมีผู้ใดต้านทานได้อาคมมนต์เหล่านี้จะมีอยู่แต่เพียงในฝั่งเขมรเท่านั้นหลบได้เป็นหลบเลี่ยงได้เป็นเลี่ยงเอาตัวรอดด้วยนะหลานคิดได้ดังนั้นก็คิดว่าผมจะสู้ได้ยังไงจึงได้รีบลุกขึ้นจะก้าวเดินออกมาช่วยแต่แม่เธอสังเกตเห็นเสียก่อน
จะออกไปไหนเหรอลูกหนูจะออกไปช่วยทิดมันต้านหอกไฟจ้ะแม่ทิดมันคนเดียวต้านไม่ไหวแน่ใจเย็นก่อนลูกดูเหตุการณ์ไปก่อนไว้เห็นท่าไม่ดีค่อยออกไปช่วยก็ยังไม่สาย
พอเธอว่านั่นเองเธอจึงนั่งลงในขณะที่มุมผมนั้นเห็นหอกไฟเสกจากอาจารย์มะละกาก็ไม่ได้ตกใจอะไรด้วยเพราะมั่นใจว่าอาคมมนต์ทุกบทย่อมมีบทแก้จึงได้หยิบน้ำมาขวดน้ำมนต์เล็กออกมาวางเบื้องหน้าพลางว่าคาถาในใจเห็นดังนั้นอาจารย์มะละการ้องสั่งโจมตีหอกไฟข้าจงเข้าจัดการทุกคนวินาทีเดียวกันกับที่อาจารย์มะละกาสั่งผมชี้ไปยังขวดน้ำมนต์ฉับพลันนั้นน้ำมนต์ภายในขวดก็พวยพุ่งขึ้นกลายเป็นม่านกำแพงน้ำสีขาวป้องกันทุกคนไหวและเมื่อเหล่าหอกไฟอาจารย์มะละกาพุ่งเข้ามาปะทะตุ้มตุ้มตุ้ม ก็ไม่อาจพากันฝ่ากำแพงม่านน้ำมนต์ได้อาจารย์มะละกาตกใจอย่าว่าแต่อาจารย์เลยชยามีก็ตกใจด้วยด้วยไม่คิดว่าผมจะต้านหอกไฟได้
เป็นไปได้ยังไงเนี่ยปู่บอกเราว่าไม่มีใครต้านทานหอกไฟได้แล้วทิดมันต้านได้ยังไง
เธอคิดเป็นไปไม่ได้ไม่จริงไม่มีใครสามารถต้านหอกไฟข้าได้ข้าไม่เชื่อผู้จบอาจารย์มะละกาสะบัดมือสองข้างเข้าใส่โจมตีต่อเพิ่มพลังให้หอกไฟเหล่านั้นและเมื่อเหล่าหอกไฟได้รับพลังก็มีพลังการโจมตีรุนแรงขึ้นพากันกระหน่ำพุ่งเข้าทิ่มแทงอย่างหนักหน่วง จนม่านน้ำมนต์อาคมผมเกิดอาการกระเพื่อมอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ไม่ได้แตกสลายยังคงต้านทานได้ขณะที่อาจารย์มะละกานั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาสะบัดมือเข้าใส่เพิ่มพลังให้แก่หอกของตนบังเกิดแสงเจิดจ้าการระเบิดหน้าม่านน้ำและนั่นก็ทำให้อาจารย์มะละกามองไม่เห็นผมที่ตอนนี้ถือคันธนูไร้สายอยู่ในมือหลังม่านน้ำแล้วก็กำลังเลงเข้าหาอาจารย์มะละกาอาจารย์มะละกายังคงสะบัดมือเข้าใส่โจมตีแบบเต็มที่เต็มแรงจนในที่สุดก็เกิดการระเบิดใหญ่ขึ้นทั้งหอกไฟและม่านน้ำระเบิดเจิดจ้า ทุกคนรีบพากันปิดตาหลบแสงเจิดจ้าและต่อมาเมื่อทุกคนพากันเอามือลงมองดูอีกครั้งก็ต่างได้เห็นว่าบัดนี้อาจารย์มะละกาได้นั่งทรุดเข่าลงเอามือกุมที่หน้าอกมีเลือดไหลออกมาท่ามกลางสายตาทุกคนอาจารย์มะละกาค่อยๆสิ้นใจตายส่วนไอ้เจ้าโจเส่งเห็นท่าไม่ดีอาจารย์มะละกามาตายลงต่อหน้าต่อตามันก็บอกว่าสวยละอยู่ต่อไม่ได้แล้วขืนอยู่มีหวังตายแน่ว่าแล้วไอ้โจเส่งก็รีบหลีกเร้นแฝงกายหายไปกับความมืดผมได้ก้าวเดินเข้าไปดูศพอาจารย์มะละกาแล้วบอกว่าอโหสิให้แก่ข้าด้วยข้าได้เตือนบอกเจ้าแล้วแต่เจ้ากลับไม่ฟังชยามีและเหล่าชาวบ้านก็พากันเดินเข้ามาดูศพอาจารย์มะละกาเช่นกันเธอจ้องมองผมแบบตาไม่กระพริบมีเรื่องอยากจะถามมากมายแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาผมบอกชาวบ้านว่าเดี๋ยวช่วยกันเผาร่างให้อาจารย์ท่านนี้ด้วยนะชาวบ้านพากันรับปากจากนั้นก็ช่วยกันทำการเผาศพให้แก่อาจารย์มาละกา จนไม่ช้าไม่นานต่อมาการเผาศพก็เสร็จสิ้นและตอนนี้เองชยามีก็อยากจะถามอะไรผมอีกมากมายเธอได้มองหาผมไปตรงจุดที่เคยเห็นว่ายืนอยู่ทว่าก็ไม่เห็นผมได้หายไปแล้วแม่เธอเห็นอาการก็เอ่ยถาม
มองหาอะไรเหรือลูก
ชยามีก็หันหน้าบอกแม่
หนูมองหาทิดมันอยู่ค่ะแม่เออใช่แม่ก็ลืมสังเกตไม่เห็นเจ้ามันเลยนะเนี่ยเขาหายไปไหนของเขานะเนี่ยคิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไปไม่มีบอกลาสักคำ
เธอว่านี่ถ้าผมไม่ชิงออกมาก่อนมีหวังหาคำตอบมาตอบบอกชยามีไม่ทันแน่ๆ เอาล่ะตอนนี้ลุยเดี่ยวแล้วกว่าจะกลับถึงบ้านได้จะต้องได้เจอกับอะไรอีกไว้มาเดินทางร่วมกันต่อครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับฟัง แล้วก็เช่นเดิมขอให้ทุกท่านร่ำรวยอุดมสมบูรณ์สมหวังดังตั้งใจทุกประการในทางที่ถูกที่ชอบอุดมด้วยสติปัญญาในการดำรงชีวิตเป็นที่รักของคนที่เรารักและรักเราขอบคุณมากครับสวัสดีครับ